นุศราต้อมคำ ชี้แจงปม โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลโดนใบเหลืองเกมพบทีมติอิตาลี ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์แรกณเมืองอันตันยาประเทศตุรกี ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอิตาลีไป 2-3 เซต 26-24 17-25 29-27 28-30 และ 11-15 เก็บ 1 คะแนน รั้งอันดับ 7 ของตาราง ล่าสุด นุศราต้อมคำ หนึ่งในตำนาน7เซียนวอลเลย์บอลหญิงไทย ก็ออกมาอัดคลิปตอบคำถามที่หลายคนสงสัย ว่าทำไม โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทย ถึงโดนใบเหลืองในเกมดังกล่าวระบุว่า สาเหตุที่กรรมการต้องให้ใบเหลืองโค้ชด่วน เป็นเพราะว่าหมดเวลาแล้วกรรมการเป่าเรียกนักกีฬาลงสนาม แต่เรายังไม่ลงนั่นแปลว่าเราถ่วงเวลาเขาก็เลยให้ใบเหลืองเพื่อเตือนโค้ชว่ากำลังถ่วงเวลา ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเขาแค่เตือนเฉยๆไม่ใช่ว่าโค้ชเราแสดงกิริยาไม่สุภาพ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดา วันพฤหัสบดีที่วันที่ 1 มิถุนายน 66 สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ที่ช่อง 7 HD ทั้งทีวีปกติและออนไลน์และ bugaboo.tv